รู้ไหมครับว่าแค่ได้ใช้เวลานั่งเงียบๆกับแมวตัวหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนหัวใจของเราได้อย่างมหัศจรรย์ นักวิทยาศาสตร์บอกว่าการลูบหัวแมวเบาๆทำให้ร่างกายเราหลั่งออกซิโทซินฮอร์โมนแห่งความรักและความผูกพัน ในขณะเดียวกันความเครียดและก็คอร์ติซอลก็ค่อยๆลดลงครับ หัวใจเราจะเต้นช้าลง เหมือนเราได้ทำสมาธิโดยไม่รู้ตัว เสียงของแมวนะครับ มีความถี่ช่วยบำบัดร่างกายและก็จิตใจ เหมือนดนตรีจากธรรมชาติที่ไม่ต้องมีเครื่องดนตรีใดๆ ก็สามารถปลอบโยนความเหนื่อยล้าในหัวใจเราได้ และสำหรับคนที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวครับ การดูแลสิ่งมีชีวิตเล็กๆสักตัวทำให้แต่ละวันของเรามีความหมาย มีตารางเวลา มีภารกิจ มีสิ่งให้ใส่ใจ นั่นเองครับที่ช่วยให้เราพ้นจากความรู้สึกว่างเปล่า และได้เรียนรู้ว่าหัวใจของมนุษย์ไม่เคยโดดเดี่ยวจริงๆ แมวอาจไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่มันคือเพื่อนที่ธรรมชาติมอบให้ เพื่อสอนเราว่าความสุขนั้นเรียบง่าย และเกิดขึ้นได้เสมอ เมื่อเราเลือกที่จะรักอย่างอ่อนโยน สวัสดีครับ